สวัสดีค่ะทุกท่าน ตอนนี้นะคะเราก็มาแวะกินข้าวเที่ยงกันนะคะ กินข้าวเที่ยงแล้วก็มาแวะอีกสถานที่หนึ่งก็จะเป็นหาดลิคอสซี่นะคะ อันนี้เราก็จะมาหยุดรอไง หยุดรอที่จะเอารถขึ้นเรือข้ามฟากไปอีกเกาะหนึ่งนะคะ เราก็เลยมีเวลาเหลือก็เลยหาสถานที่ใกล้ๆกับจุดที่เราจะเอารถไปขึ้นเรือข้ามฟากอะค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ชอบแวะอยู่แล้วนะคะ สายแวะเนาะ จากตรงนั้นไปตรงนี้เราเจออะไรสถานที่อะไรสวยๆแล้วก็จะแวะระหว่างทางก่อน ตรงนี้ก็สวยงามมากๆ นักท่องเที่ยวก็เยอะ ส่วนมากเวลาเขามาพักร้อนกันก็จะมานอนอาบแดดกันอย่างเงี้ยแหละชายหาดนะคะ เป็นการพักผ่อนที่แบบผ่อนคลาย แล้วก็ได้ออกกำลังกาย แล้วก็ได้พักผ่อนสมองนะคะ ได้ชมวิวบรรยากาศ ท่ามกลางธรรมชาติอยู่ตรงแหล่งทะเลนะ น้ำก็จะเป็นสีเขียวเลยนะคะ สีเขียวแบบสวยสดงดงามมาก บวกกับภูเขาต้นไม้ก้อนหินหลากหลายแบบเลยนะ ที่อยู่ตรงนี้ เราก็เดินข้ามมาจากร้านอาหารนะคะมันก็จะเป็นทางเล็กๆนี่แหละ ให้เราเดินซอกแซกไปนะคะ ไปจนถึงจุดเขานอนอาบแดดกันนะคะ นี่ก็จะสวยงาม เขาก็จะให้นักท่องเที่ยวยืนถ่ายรูปทุกจุดเลยนะ ตรงนี้เนาะเขาก็จะมีหาดสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เวลาเราขับรถไปตรงไหนอ่ะเขาก็จะมีทางมีป้ายบอกเนาะว่าตรงไหนตรงไหนอย่างเงี้ย แล้วก็แวะนะคะ แวะชมแวะดูแวะพักผ่อน ท้ายรถเราก็จะเตรียมอุปกรณ์สำหรับนอนชายหาดเพียบพร้อมนะคะ ท้ายรถของเราหรือของแต่ละคนอย่างเงี้ย เพราะว่าตรงนี้เหมือนเราแบบว่าโอ้โหมาพักผ่อนทะเลโดยเฉพาะเลยนะ นี่เราก็มารออยู่ตรงนี้แหละประมาณ2ชั่วโมงก็ได้ถึงเวลาแล้ว เราก็ขับรถมานะคะ เพื่อที่จะเอารถของเราอะขึ้นเรือนะ ขึ้นเรือแล้วก็ข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ขึ้นเรือข้ามฟากก็จะใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมง
ตรงนี้เขาก็จะมีเวลาบอกเนาะทุกๆครึ่งชั่วโมงเนี่ยแหละค่ะเราจะสามารถข้ามไปฝั่งนู้นข้ามไปข้ามมาอย่างเงี้ยทุกๆครึ่งชั่วโมง 8:15 ถึงทุ่ม 45 ก็จะหมดแล้วนะคะ เขาก็จะวิ่งแค่ตอนเช้าไปถึงเย็นเนาะ เราก็จะไปอยู่เกาะกันนะคะ ผู้คนก็รอเต็มไปหมดเลยนะ รอต่อคิวนะคะ ที่จะขึ้นไปบนเรือ มันก็จะเป็นครั้งแรกของผึ้งเลยนะคะ สถานที่แต่ละสถานที่ที่มาเที่ยวครั้งเนี้ย เราก็ขับรถมาต่อเขาอย่างเงี้ย แล้วเราก็จอดเอาไว้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นมาชมวิวนะคะ ขึ้นมาชมวิวอยู่บนดาดฟ้าของเรือ เราก็จะมีปัญหานิดหน่อยเนาะ เกี่ยวกับการขับรถขึ้นบนเรือ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อตั๋ว แล้วก็ไม่ได้เหมือนเช็คอินอะที่จะขึ้นเรือ ก็เลยสอบถามไอ้เจ้าหน้าที่เนาะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกข้อมูลมา ก็เลยรีบวิ่งนะคะ แฟนเพิ่งก็รีบวิ่งไปซื้อตั๋ว ตรงจุดก็ไม่ไกลจากที่จอดรถที่จะเอาขับขึ้นเรือค่ะ คือรีบทำมากๆเลยนะ คือใจหายใจคว่ำนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้เนาะเพราะว่ามันก็เป็นครั้งแรกของเราอย่างเงี้ย เดินทางท่องเที่ยวที่ทะเลมาถึงวันนี้เนาะก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง มันก็แล้วแต่สถานที่อะค่ะ แล้วแต่สถานที่ว่าเราจะต้องเช็คอินต้องจองอะไรประมาณนี้แหละ มันก็แล้วแต่สถานที่นะคะ พึ่งก็ได้เหมือนเปิดประสบการณ์อะไรใหม่ ๆ หลาย ๆ อย่าง ก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าพึ่งกับแฟนก็จะเป็นครั้งแรกไง ครั้งแรกที่เรามาเที่ยวสถานที่ที่เรามาในทริปนี้เนาะ ไปเที่ยวมาหลาย ๆ จุดอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นครั้งแรกของเรา เราก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ตั๋วมาเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะขับรถขึ้นไปบนเรือกัน เขาก็จะมีพนักงานนั่นแหละ ยืนรับตั๋วก่อนที่เราจะขับรถขึ้นไปจอดอยู่บนเรือ แล้วแต่ใครจะนั่งในรถก็นั่ง ใครอยากจะขึ้นไปยืนชมวิวอยู่บนเรือค่ะ เขาจะมีแบบเหมือนดาดฟ้าเนาะ หรือเขาเรียกอะไรเนี่ยแหละอยู่บนเรือนะคะ เขาก็จะมีที่ให้เรานั่งด้วย เราก็ขึ้นไปยืนชม เวลาเดินทางก็ไม่นานนะคะ เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ เราก็จะเห็นเกาะอยู่ริบหรี่เลยนะ ที่ที่เราจะมาพักนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะ โรงแรมก็อยู่ไม่ไกลจากจุดศูนย์กลางของเมืองนะคะ อยู่ใกล้ๆ
เราเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เนี่ยแหละค่ะเช็คอินเข้ามาเลย กระเป๋าก็วางเกะกะไปหมด อันนี้ก็ จะเป็นเหมือนโซฟาเนาะนี่ หรือเตียงสำรองก็ไม่รู้ละค่ะเนี่ยอันเนี้ย
ห้องน้ำสวยมากเลย นี่โอ้ยมีเครื่องอาบน้ำนะคะนี่ เครื่องแชมพูอาบน้ำ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ที่อาบน้ำเนาะนี่ เขาก็จะมี อันนี้ให้เราแหละสบู่ เมืองมัดดาเลนานะคะ ก็จะอยู่บนเกาะอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว ที่เราสังเกตได้นะเรือก็จะเยอะมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นเรือประมงด้วยไปหาปลานะ ส่วนมากที่ไปกันอะเราเวลาเราแวะตรงจุดไหนจุดไหนอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นเรือจอดเทียบท่าเต็มไปหมดเลยนะคะ เขาก็จะมีเครื่องซักผ้าหลายเครื่องเลยนะ แต่ละคนเขาก็จะมาซักกันตรงนี้แหละค่ะ
เพราะว่าเราเอาเสื้อผ้ามาซักแล้วก็มานั่งรอนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นใจกลางนะใจกลางแหล่งช้อปปิ้งนะคะ พึ่งก็ได้ถ่ายแบบว่านิดๆหน่อยๆนะ เพราะว่าโอ้โหคนเยอะมากเลยนะคะ แบบว่าโอ้โหดูแบบว่าครื้นเครงคึกคืนมากใน ในแหล่งช้อปปิ้งนะ ในแหล่งช้อปปิ้งอ่ะส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับชุดว่ายน้ำเนี่ยแหละค่ะ ชุดเกี่ยวกับอุปกรณ์เกี่ยวกับการว่ายน้ำอย่างเงี้ยแหละ ก็จะเยอะแยะเป็นพิเศษหน่อย อย่างอื่นก็มีนะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็อำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะ วันนี้นะคะผึ้งก็พักเป็นวันที่2แล้วนะ เรามาพักอยู่ที่นี่2คืน เราก็ขับรถออกมาเที่ยวตามชายหาดต่างๆนะ เพราะว่าวันแรกนั้นอ่ะเราก็เที่ยวชมเมืองนะ อยู่ในตัวเมือง ผู้คนก็เยอะแยะนะคะ ผึ้งก็ไม่สามารถที่จะถ่ายอะไรได้มากเนาะ แต่ว่าถ้าเวลาเราขับรถออกตามชายหาดอย่างเงี้ย เราก็สามารถแบบว่าถ่ายอะไรได้ดีอย่างเงี้ยนะ อันนี้เราก็ออกมาเดินชมหาด ชมทะเลนะคะ วันนี้บรรยากาศดีๆนะ วันนี้แดดก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็ร้อนมาหลายวันแล้วไง น้ำทะเลใสๆนะคะ แบบดูโขดหินทุกๆอย่างนี้แบบว่าดูแบบผ่อนคลายมากๆเลยนะ แบบเหมาะสำหรับการที่มาเที่ยวพักผ่อนเป็นที่สุดเลยนะคะ สถานที่ที่เราไปแต่ละที่อ่ะก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะ เวลาเราขับรถไปแต่ละที่อะค่ะ เขาก็จะมีป้ายเขียนบอกข้างทางตลอดเลยนะ ว่าไปตรงไหนตรงไหนอย่างเงี้ย เราก็ไปแวะชมนะคะ ไปแวะชมแวะพัก ตรงไหนเหมาะสำหรับเรา เราก็จะมีอุปกรณ์เกี่ยวกับไอ้กระเป๋าอะกระเป๋าอุปกรณ์เกี่ยวกับการมานั่งทะเลนะคะ เราก็จะมีของเราสัมภาระของเราอยู่หลังรถอยู่แล้วเนาะ เวลาเราออกไปไหนอย่างเงี้ย เราก็เดินเที่ยวเดินชมนะ โอ้ชอบบรรยากาศตรงนี้มากเลยนะคะ ที่แต่ละที่ที่เราไปนะ สถานที่แบบโอ้โหมันจะแบบแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ ความสวยงามความมีเสน่ห์ก็จะแบบสวยงามมากๆเลยนะ เต็มอิ่มมากเลยนะคะ กับท้องทะเล การที่เรามาเที่ยวในครั้งนี้ก็คือเรามาอยู่ทะเลโดยเฉพาะเลยนะคะ แต่ว่าแค่เปลี่ยนสถานที่ไป เปลี่ยนสถานที่เนี่ยหมายความว่าคล้ายๆว่าเปลี่ยนจังหวัดหรือเปล่าประมาณนั้นแหละค่ะ แต่ว่าก็จะเป็นทะเลเป็นแหล่งทะเลหมดเลยอะค่ะ ผึ้งก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นจังหวัดหรือเปล่าอย่างเงี้ย นะคะ นี่เราก็จะเดินลงไปในทะเลแล้วนะคะโอ้วันนี้เราก็จะเต็มอิ่มกับท้องทะเลมากๆเลยนะคะ วันนี้หลังจากที่เราเต็มอิ่มกับท้องทะเลแล้วนะ ตอนนี้เราแบบว่านั่งชมชายหาดแต่ละหาดแบบว่าความสวยงามแบบนอนอาบแดดค่ะ ไม่รู้จะอาบยังไงแล้วตัวดำปิดปีแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้เราก็อิ่มแล้วนะ อิ่มกับไอ้ท้องทะเลนะคะ แต่ว่าท้องเรายังไม่อิ่มนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราต้องไปหาอะไรกินแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้ท้องร้องแล้วนะคะ หิวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันดีกว่า มาทะเลทั้งทีเราก็จะต้องกินอาหารทะเลเนาะ อาหารทะเลก็สดสดนะคะ ผึ้งก็จะกินซ้ำไปซ้ำมาอยู่เนี่ยแหละค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่หรอก ส่วนมากก็จะเป็นอาหารทะเลเนี่ยแหละ หวังว่าทุกท่านนะคะจะมีความสุขนะคะ กับการพักผ่อนไปกับผึ้งเนาะ อันนี้ก็เหมือนเราก็มาพักผ่อนด้วยกันนะคะ พักผ่อนวันพักร้อนเนาะ ผึ้งก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วเราก็เอาไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ